โอเคยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ THE WALLSTREET FINANCIAL นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเรียนวิธีการอ่านข่าวกันสักหน่อยนะครับ เออ ลืมไปเลยว่าเราไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลยนะครับ เราไปกราฟเปล่าเพียวๆ เออและอย่างหนึ่งคือสาเหตุที่ไม่ค่อยไม่มี อี พี อ่านข่าวเนี่ยนอกจากมือใหม่นะ เพราะว่าผมไม่ค่อยดูข่าวนะครับ แต่การไม่ดูข่าวของผมเนี่ยมันจะต้องเช็คเป็นนะครับ เช็คว่าข่าวแรงข่าวเวลานี้ควรอยู่ในเกมไหมหรือควรออกจากเกมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยอ่าผมเนี่ยจะสอนในรูปแบบของผมแล้วกันเนาะเออนะครับถ้าใครเข้ามาเป็นสายทฤษฎีการข่าวจ๋าเนี่ยอาจจะของผมอาจจะแปลกหน่อยนะครับ แล้วก็อยากจะแชร์ให้เป็นความรู้หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์นะครับอ่ะมาดูซิว่า <laughs> มันจะเหมือนข้างนอกอย่างที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเคยเรียนมาแล้วอ่านข่าวจากที่อื่นแต่ผมไม่รู้ว่าผมจะสอนเหมือนคนอื่นไหมนะครับอ่ะอันดับแรกต้องบอกก่อนว่า Forex เนี่ย Factory เนี่ยมันเป็น Forex ที่คนส่วนใหญ่เนี่ยนิยมนะครับในการเข้ามาดูข่าว Forex นะครับคริปโตอะไรแบบเนี้ยคือเขานิยมเข้ามาดูในนี้นะครับและที่สำคัญเลยถ้าใครเนี่ยตอนนี้มีออนไลน์เนี่ย หนึ่งหมื่นแปดพัน คนทั่วโลกนะแต่ผมว่ามันเยอะกว่านี้นะครับเออนะฮะอ่ะและที่สำคัญเลยคือเวลาที่ทุกคนเปิดมาเนี่ยหน้าเนี้ยหน้าเนี้ยนะครับทุกคนก็จะเห็นพวกกราฟพวกอะไรอะไรแบบนี้ที่สำคัญคือถ้าทุกคนไม่เคยใช้เลยเนี่ยสิ่งที่มันจะเพี้ยนทุกคนเห็นตรงเวลาไหมเออตรงเวลาตรงเนี้ยนะครับซึ่งถ้าไม่เคยใช้เลยเวลามันจะเป็นประเทศอะไรก็ไม่รู้ ทุกคนจะต้องคลิกมาตรงนี้ก่อน แล้วก็ดูที่ time zone เนี่ยทุกคนจะต้องเลือกเป็น จี เอ็ม ที นะครับเอ่อฮ่องกงฮานอยนะครับอ่านี่คือสาเหตุหนึ่งที่อ่าสังเกตไหมทำไมกราฟคนเราเนี่ยถึงไม่เหมือนกันมันเป็นตัว จี เอ็ม ที นะครับมันเป็นความเหลื่อมล้ำของเวลานะครับบางโบรกเกอร์ใช้เวลาเริ่มต้นของประเทศนั้นประเทศนี้ซึ่งบางครั้งมันไม่ตรงกันเออทำไมกราฟเรากับกราฟเพื่อนเนี่ยมันไม่เหมือนกันมันใช้ จี เอ็ม ที ที่ต่างกันคือพอเวลาเปลี่ยนแท่งอ่ะมันช้ากว่าแค่ สิบห้า นาทีหรือชั่วโมงนึงอ่ะแท่งบางแท่งมันไปก่อนเข้าใจ feel ไหมบางโบกบางโบกอ่ะมันไปก่อนแล้วแต่ไอ้โบกเราอ่ะมันยังไม่เกิดในรับแนวต้านไอ้โบกนั้นเกิดในรับแนวต้านมันเป็นเรื่องของ จี เอ็ม ที เข้าใจ feel ไหมเออนะครับอันนี้ก็ได้ประโยชน์ไปอีกนะครับแล้วก็ทุกคนเลือกได้เนี่ยนะครับมีเยอะแต่สุดท้ายเนี่ยทุกคนพิมพ์คำว่า Bangkok แล้วก็ฮานอยบ้านเราแล้วที่สำคัญคือคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะหลงลืมปรับตรงนี้นะครับตรง time format นะครับมันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับ เอ เอ็ม พี เอ็ม นะครับไอ เอ พี เอ็ม เนี่ยมันก็จะเป็นตัวเลขสิ้นสุดที่ สิบสอง ใช่ไหมเราต้องแบ่งโซน สิบสอง เอ เอ็ม พี เอ็ม นะครับเออช่วงเช้าช่วงบ่ายแล้วไม่ต้องไปซีเรียสเอา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปเลยพอคลิกเสร็จปุ๊บ save ปุ๊บมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับเรียบร้อยนะครับไม่ต้องไป login อะไรนะครับไม่ต้องนะครับเออหน้าที่เราเราก็จะเห็นกราฟแบบนี้นะครับแล้วก็ให้กดคำว่าตรงนี้ครับมันเขียนว่า calendar นะครับ calendar นะครับตรงนี้นะเออนะครับ calendar นะครับเออคลิกเข้าไปนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือนะครับพวกเราไม่ต้องไปเอ่อกดพวกนี้นะครับหรือจะกดดูก็ได้แต่พูดถึงว่าถ้าเข้ามาส่วนใหญ่แล้วกดแค่ตรงนี้นะครับเออเนี่ยเราก็จะเห็นพวกนี้เป็นเรื่องธรรมชาติมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะเป็นปฏิทินนะครับช่างมันให้เราโฟกัสที่ตรงนี้แล้วกันเนาะเออนะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าตลาดเนี่ยตลาด Forex นะครับหรือว่าข่าว Factory มันจะมีข่าวอยู่ประมาณ สีนี่ประมาณสี่ตัวนะครับแต่หลักๆแล้วมันจะมีสีเหลืองนะครับสีส้มสีแดงอย่างที่เรารู้นะครับสีเหลืองคืออะไรสีเหลืองคือข่าวปกติธรรมดานะครับสีแดงคือข่าวแรงที่สุดใช่ไหมสีส้มมันก็คือข่าวปานกลางแต่มันจะมีอีกสีหนึ่งมันจะเป็นสีแบบสีดำอ่ะเออนะครับมันจะเป็นสีดำเป็นสีช่วงแบบเหมือนตลาดมันปิดอะไรแบบเนี้ยนะผมหายดูนะครับนี่นี่นี่แบบเนี้ย holiday เนี่ยครับระวังไว้เด้อวันที่วันศุกร์ที่หกนี้นี่ตลาดน่าจะซบเซาตลาด bank holiday กันนะครับใครติดออเดอร์อาจจะโอดครวญได้นะครับโอดควรนะครับที่สำคัญเลยคือ ต้องเคลียร์ก่อนนะครับเออแล้วก็จะได้เที่ยวปีใหม่อย่างมีความสุขนะครับอ่ะเราเห็นแล้วว่ามันมีพวกนี้สีสีเนี่ยสีเอ่อสีเทาใช่ไหมสีเหลืองสีส้มสีแดงนะครับคำถามคือพวกนี้มันคือความแรงใช่ไหมใช่เออเวลาอ่านข่าวเนี่ยนะครับพวกนี้มันคือ อ่าเอกสารนะตรงเนี้ยถ้าเราคลิกนะครับมันก็จะมีบอกเอกสารภายในหรืออะไรเงี้ยคลิกมันเป็นอ่านให้ให้เราอ่านเพิ่มเติมแต่สิ่งที่เราควรที่จะโฟกัสเนี่ยมันจะมีอยู่สามตัวนี้อ่าสามตัวนี้อันดับแรกเนี่ยเอาง่ายๆภาษาบ้านๆเลยทุกคนไม่ต้องคิดเยอะให้ดูจากตรงนี้ก่อนให้ดูจากตรงนี้ผมจะเรียบเรียงเนาะเออไอ้นี่คืออะไรไอ้เนี่ยมันก็คือวันที่นะครับมันก็คือวันที่ที่เราเทรดนะครับเอออย่างเช่นตอนนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่นะวันที่วันที่สิบหกอ่าวันนี้วันที่สิบหกนะครับตอนนี้เหลือข่าวถัดไปคือสี่อ่าบ่ายสองนะครับเนี่ยวันที่สิบหกนะครับ วันพุธ ใช่ไหม อ่าไม่ใช่นะครับ วันอังคารนะครับเออวันที่สิบหกวันอังคารนะครับมันก็จะมีข่าวเนี่ยตัวนี้ตีสี่สี่สิบห้า เอ็น แซด ดี อ่าตีห้าของ เอ ยู ดี อะไรแบบนี้มันก็จะบอกเป็นข่าวเป็นข่าวถ้าเราเล่นทองคำเราต้องดูอะไรเราต้องดูพวก ยู เอส ดี เพราะเราเรามันเป็น เอ็กซ์ เอ ยู slash ยู เอส ดี ใช่ไหมมันมี ยู เอส ดี อยู่ข้างหลังนะครับและที่สำคัญเลยคือนะครับ เอ็น แซด ดี เนี่ยผมจะขออธิบายอย่างนี้แล้วกันเนาะผมจะขออธิบายอย่างนี้ก็คือ อย่างเช่น มันมีผลอย่างไรกับ เอ็น แซด ดี อย่างเช่นครับถ้าเราเทรดข่าว เอ็น แซด ดี แล้วเล่นตัว เอ็น แซด ดี เนี่ย แล้วตัวเลขมันเป็นสีเขียวตัวเลขมันเป็นสีเขียวเนาะอย่างเช่นตัวนี้แล้วกันเนาะเออ เจ พี วาย เนี่ยแล้วตัวเลขเป็นสีเขียวนั่นหมายความว่า เจ พี วาย จะขึ้นใช่ไหมถูกต้องครับแต่เราจะต้องดูว่าไอ้ เจ พี วาย เนี่ย เออมันจะขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ เจ พี วาย อยู่ข้างหน้า อืม ถ้าเกิดว่าเราดู ยู เอส ดี เจ พี วาย ซึ่ง เจ พี วาย อยู่ข้างหลังเนี่ยมันจะมันจะทำให้กราฟ ยู เอส ดี เจ พี วาย ร่วงลงแต่แต่อะไรก็ตามแต่ที่มี เจ พี วาย เนี่ยอยู่ข้างหน้า เข้าใจ feel ไหมมันมันจะดันกราฟขึ้น อ่าแต่ส่วนใหญ่ถ้าเราเล่น ยู เอส ดี เจ พี วาย หรือ ยู เจ จากที่มันเขียวมันก็จะกดตัวลงเพราะว่ามันเป็นสกุลรองละกันเนาะเออที่อยู่ข้างหลังอ่าอย่างเช่นเอาตัวนี้ละกัน อี ยู อาร์ ยู เอส ดี อย่างเช่นถ้ามันมาเป็นตัวเลขเขียวสมมุตินะ ถ้ามันมาเป็นตัวเลขเขียวนะ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี เนี่ย ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยจะขึ้น แต่อะไรก็ตามแต่ที่ทำให้ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี เนี่ยมันอยู่ข้างหลังเนี่ยมันอยู่ข้างหลังเนี่ยมันจะกดตัวลง เข้าใจ feel ไหมเออนะครับนะอ่ะอย่างเช่นกลับกันนี่ฮะมาดูตรงนี้มี non farm payroll ด้วยนะครับมี non farm payroll ด้วยนะฮะอ่ะอย่างเช่นตอนนี้ non farm payroll เนี่ย ยู เอส ดี ใช่ไหมสมมติว่า ยู เอส ดี เจ พี วาย ที่เราเล่นนะครับเออ ยู เอส ดี นะถ้าเกิดว่ามันออกมาเป็นสีเขียวไอตัวข้างหน้าที่มีคำว่า ยู เอส ดี ทั้งหมดเนี่ยมันจะขึ้นใช่ไหมแต่ตัวที่มันมี ยู เอส ดี อยู่ข้างหลังอย่างเช่น อี ยู อาร์ ยู เอส ดี เนี่ยมันก็จะกดตัวลง เข้าใจ feel ไหมมันก็จะกดตัวลง จี บี พี ยู เอส ดี พวกนี้มันก็จะกดตัวลงเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรู้ได้ทันทีเลยว่าเวลาตัวเลขพวก ยู เอส ดี เนี่ยที่มันอยู่ข้างหน้าเนี่ยแล้วมันเป็นสีเขียวไปทำให้กราฟดันขึ้นแต่อะไรก็ตามแต่ที่มี ยู เอส ดี ที่อยู่ด้านหลังเนี่ยมันจะกดตัวเออเข้าใจ feel ไหมนะครับอันนี้อธิบายให้แบบง่ายๆอ่ะแล้วเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับเรามาดูตรงนี้ก่อนทุกคนเห็นตรงนี้ไหมตารางตัวเลขนี้คืออะไรนะครับผมจะอธิบายนะครับให้ฟังง่ายๆเลยเราเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะครับ previous นะครับ previous คืออะไร previous มันก็คือการอะไรครับตัวเลขที่ออกก่อนหน้านี้ครั้งที่แล้วนะครั้งที่แล้วของเรื่องเรื่องนี้มันเคยมีตัวเลขเท่าไหร่อ่าผมยกตัวอย่างอ่าไอ้นี่แล้วกันนะครับยกตัวอย่างไอ้นี่นะครับจริงๆพวกเราสามารถแปลผมขออนุญาตแปลภาษาให้ทุกคนเลยเออได้ดูแล้วกันเนาะเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้ให้ทุกคนดูตัวนี้แล้วกันเนาะนี่ตัวนี้นะนะครับอ่าก่อนหน้าเนี่ยนะครับ previous เนี่ยมันคือคำว่าก่อนหน้าครั้งที่แล้วข่าวเรื่องดัชนีราคาผู้ผู้บริโภคเฉลี่ยรายปีเนี่ยมันออกมาครั้งที่แล้วคือ สามจุดศูนย์ศูนย์ นะครับและนี้คือพยากรณ์นะครับอ่าให้ทุกคนดูเป็นภาษาอังกฤษจะได้สากลไปพร้อมๆกันนะครับเออภาษาอังกฤษจะได้สากลไปพร้อมๆกันอ่ะนะครับจำไว้ว่า previous เนี่ยมันคืออะไรครับมันก็คือครั้งที่แล้วของเรื่องเรื่องนั้นนะครับว่ามันออกตรงเนี้ยต้องไปโฟกัสอะไรมากไหมคำตอบคือไม่ต้องครับดูให้รู้เฉยๆว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเป็นอย่างนี้แต่คนเริ่มสับสนกันเดี๋ยวมาดูว่าคนสับสนเรื่องอะไรนะครับอันนี้คือครั้งที่แล้วมาดูครับ forecast เนี่ยคืออะไรเนาะ forecast เนี่ยมันก็คืออ่าการพยากรณ์หรือการที่เขาจะพยากรณ์บอกว่าเฮ้ยตัวเลขเนี่ยมันมีโอกาสที่จะออกเท่านี้นะอ่าออกเท่านี้นะณวันนี้ตอนสองทุ่มครึ่งมันมีโอกาสเป็น สองจุดเก้า อันนี้คือตัวเลขที่อ่าวงในละกันเนาะหรือเว็บไซต์หรืออะไรก็ตามแต่ที่เขาคาดการณ์มานะครับก็จะประมาณนี้นะครับ สองจุดเก้า เออแล้วที่สำคัญเลยคือนะครับ actual actual คืออะไร actual คือตัวเลขจริงที่ประกาศออกมาณสองทุ่มครึ่งนะครับคำถามมันเป็นสีแดงเพราะน้อยกว่าไอ้ forecast ก็คือพยากรณ์หรือมันเป็นสีแดงที่มันน้อยกว่าไอ้ previous ที่เป็นตัวเลขก่อนหน้านี้ คนส่วนใหญ่ <laughs> คนส่วนใหญ่จะตกม้าตายตรงนี้มากๆ เพราะอะไรครับ เพราะเขาเนี่ยเอา actual เนี่ยตรงเนี้ยมาเทียบกับ previous นะครับ เพราะมันเป็นครั้งก่อนเนี่ย ครั้งนี้ออกมาน้อยกว่า มันจะต้อง มันจะต้องเอ่อน้อยกว่าไอ้เนี่ยมันเลยเป็นสีแดงสิ มันก็เลยมีผลต่อกราฟ เมื่อเป็นสีแดงกราฟ ซี เอ ดี เนี่ย มันก็จะกดตัวลงใช่ไหม ถูกต้องครับ เออ แต่ว่าเวลาที่เขาดูอ่ะเขาไม่ดู กับตัวนี้นะครับ เออ ที่มันเป็นสีแดงหรือสีเขียวได้เนี่ยเขาเอามาวัดกันกับการพยากรณ์ ถ้ามันน้อยกว่าการพยากรณ์เนี่ยนะครับ มันจะเป็นสีแดง ถ้ามันมากกว่าการพยากรณ์เนี่ย มันจะกลายเป็นสีเขียว เออ ให้คิดแค่นี้ ไอ้ตัวเนี้ยดูไว้เป็นประดับนะครับ เออ ประดับไว้เฉยๆนะครับ แต่คนส่วนใหญ่ชอบเอาตรงเนี้ยมาเปรียบเทียบ ไอ้คนส่วนใหญ่คือผมเนี่ยคนหนึ่งที่เคยทำ แล้วพอวิเคราะห์ไปวิเคราะห์มา มันก็ไม่ตรงเว้ย เออ แล้วบางทีไอ้ตัวเนี้ยมันน้อยกว่า เอ่อ น้อยกว่ามากใช่ไหมตัวเนี้ยมันน้อยกว่ามาก และไอ้ตัวเนี้ยมันมากกว่าไอ้นี่ด้วยมา เออ แต่ไอ้ตัวนี้ก็ยังเป็นสีแดงอยู่ อ๋อ บังเอิญว่ามันไม่ได้วัดกัน สอง สองตัวเนี้ยมันไม่ได้วัดกัน มันวัดกันแค่สองตัวนี้นะครับ สองตัวนี้ เออ เห็นไหมอันนี้ สองจุดเก้า อันนี้ สองจุดแปด มันน้อยกว่า มันก็เลยต้องเป็นสีแดงนะครับ เข้าใจ feel ไหมเนี่ย มันเท่ากันเนี่ย สองจุดแปด สองจุดแปด เนี่ย มันก็เลยเป็นสีดำ เนี่ย มัน มันลบจุดสามจุดเก้า นั่นหมายความว่ามันต้องน้อยกว่า อันนี้ เก้าจุดแปด ใช่ไหม มันก็เลยต้องเป็นสีแดง เห็นไหมนะครับ เออ เนี่ย อย่างเงี้ย เจ พี วาย เนี่ย อันเนี้ยมันคืออะไร สี่สิบเก้าจุดเจ็ด เวลาตัวเลขที่มันออกมามากกว่า ไอ้พยากรณ์เนี่ย มันจะต้องเป็นสีเขียว อ่า มันจะต้องเป็นสีเขียว เข้าใจ feel ไหมนะครับ มาดูต่อ มันดูต่อนะครับ อ่า วันหลังวันนี้เดี๋ยวกลับไปดู กลับไปดู เดือนที่แล้ว เออ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ให้ดูตัวเลข เนี่ย อย่างเช่นเนี่ย พยากรณ์ออกมา ห้าจุดเก้า ใช่ไหม แต่ว่าตัวเลขจริงออกมา สองจุดเก้า มันน้อยกว่าไอ้พยากรณ์ มันก็เลยต้องเป็นสีแดงนะครับ เออ มันก็เลยเป็นสีแดง เดี๋ยวให้ดูนะครับ เนี่ย มันน้อยกว่านะครับ มันน้อยกว่า แล้วที่สำคัญเลยคือเนี่ย พยากรณ์ออกมา หนึ่งจุดสอง ใช่ไหม หนึ่งจุดสอง เสร็จปุ๊บ อันนี้ออกมา สองจุดเจ็ด คือเยอะกว่าพยากรณ์ มันก็เลยเป็นสีเขียวนะครับ เนี่ย นะครับ มาดูนี้ก่อน ห้าสิบสองจุดสาม ถูกต้องไหม ห้าสิบสองจุดสาม อันนี้ออกมาน้อยกว่า มันก็เลยเป็นสีแดง เห็นไหมครับ ให้ดูแบบสองตัวนะครับ ให้ดูจากสองตัวนะครับ เออ อันเนี้ยพยากรณ์ออกมา ห้าสิบจุดหนึ่ง นะครับ อันนี้เป็น ห้า ห้าสิบจุดหก อันนี้ก็ต้องเยอะกว่า มันก็เลยต้องเป็นสีเขียว เออ นะครับ อันนี้เขาจะ feel ไหมนะครับ เขาวัดกันแค่นี้ เพราะว่าจะมีบางตัวที่พยากรณ์ออกมาครั้งที่แล้วเนี่ย มันไม่สัมพันธ์กับตัวนี้ด้วยซ้ำ แต่ตัวนี้ดันไม่ตรง เพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะครับ มันไม่ได้เกี่ยวข้องกัน เออ เดี๋ยวให้ดู เอ่อ นะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อน แป๊บหนึ่งนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมตัวเนี้ย อันนี้มันรอบที่แล้ว อันนี้ ห้าสิบแปดจุดห้า ทั้งทั้งที่มันเยอะกว่า มันต้องเป็นสีเขียวสิ ถูกต้องไหมแต่ดันมันน้อยมันมันวัดกับไอ้นี่นะ มันวัดกับไอ้นี่นะครับ ให้เข้าใจนะทุกคนดูแค่ตรงนี้ actual กับ forecast แค่นั้นเอง ตัวเนี้ยดูไว้ประดับว่าครั้งที่แล้วมันเท่าไหร่แค่นั้นนะครับ เออผมไม่รู้ว่าไอ้ตัวตัวเนี้ยมันอาจจะมีผลกับคนที่ดูเป็นจริงๆไหมแต่ผมเนี่ยเอาแบบสบายๆแบบนี้นะครับ เออ แล้วมันก็จะมีเรื่องเรื่องนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดู อ่า ตรงเนี้ยคนตกม้าตายด้วย จะสอนอ่านข่าวคร่าวๆให้กับทุกคนนะครับ สอนอ่านข่าวคร่าวๆให้กับทุกคนแล้วกันเนาะ อ่ะ ทุกคนครับ เรามาดูนะครับ อ่า ตัวเลขเนี่ยแล้วตัวเลขเนาะ อย่างเช่น อ่า ตัว ซี เอ็น วาย นะครับ ดัชนี พี เอ็ม ไอ เออนอกภาคการผลิตอะไรแบบนี้ เขาพยากรณ์ไว้ว่ามันจะออก ห้า ห้าสิบจุดศูนย์ นะครับ อันนี้พูดภาษาบ้านๆนะครับ ห้าสิบจุดศูนย์ นะครับ แล้วคราวนี้มันน้อยกว่า มันเป็น สี่สิบเก้าจุดห้า ใช่ไหม เออ นะครับ แสดงว่าไอตัวที่มี ซี เอ็น วาย นำหน้าเนี่ย กราฟมันจะร่วงใช่ไหม ถูกต้องครับ แต่มันจะมีนะครับ มันจะมีประเด็นหนึ่งที่เราเห็นเนี่ย มันตัวเลขเนี่ย มัน มันน้อย ใช้คำว่าตัวเลขเนี่ยมันน้อยกว่าการพยากรณ์ แต่มันเป็นสีเขียวอย่างเงี้ย ก็มี แล้วมันเป็นเรื่องอะไร อ่า เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ อ่า ลงมาเอาตัว เอาตัวนี้ละกันเนาะ เดี๋ยวให้ดู อ่ะ อันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะครับ อย่างเช่นเนี่ย ไอ เอ็ม เอ่อ ไอ เอส เอ็ม นะครับ Manufacturing พี เอ็ม ไอ เนี่ยไม่แน่ใจว่าเรื่องอะไร แต่มันน้อยกว่า เห็นไหมครับว่ามันจะเป็นสีแดงแบบนี้เรารู้อยู่แล้วนะครับ เรารู้อยู่แล้ว เดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปอีก แล้วมันจะมีเคสหนึ่งที่คนก็จะสงสัยว่า เฮ้ยทำไมมันน้อยกว่าการพยากรณ์ แต่ทำไมมันเป็นสีเขียวนะครับ อ่ะ อย่างเช่นตรงนี้ก็อย่าหลงนะครับว่าลบน้อยกว่ามันก็ต้องเป็นสีเขียวอยู่แล้ว เออ ไม่ใช่ตัวนี้บางคนดูไม่ออกเนาะ ลบ ลบเยอะ อันเนี้ยลบ ศูนย์จุดหก นะ อันนี้น้อยกว่า มันไม่ได้น้อยกว่า ลบ อันนี้คือลบน้อยกว่า เท่ากับมันมีมูลค่ามากกว่านะครับ เออ มาดูต่อนะครับ เออ อันนี้เขียวชัดเจนนะครับ มีพวกดัชนีผู้บริโภคเฉลี่ยรายปีนะครับ น้อยกว่าชัดเจนก็จะกลายเป็น สองจุดเก้า เออ เนี่ย น้อยกว่าชัดเจนก็เนี่ย สองจุดเจ็ด พวกดัชนี อ่า ราคาผู้บริโภค และคำถามนะครับ คำถาม มันจะมีบางตัวที่ตัวเลขอ่ะ มัน อ่า มันเยอะกว่าการคาดการณ์ มันเยอะกว่านะ ไอตัวเนี้ย มันเยอะกว่าการพยากรณ์ แล้วมันเป็นตัวสีเขียว เออ แล้ว เอ่อ ไม่ใช่มันเยอะกว่าสิ อืม มันเยอะกว่า แล้วมันเป็นตัวสีแดง มันจะมีประเด็นนี้นะครับ มันเยอะกว่า แล้วมันเป็นตัวสีแดงต้องขออภัย คือไอตัวที่ออกมา มันเยอะกว่านี่ แล้วทำไมมันถึงเป็นตัวสีแดงเนาะ ผมกำลังหาให้ดูนะครับ มันจะมีเคสคล้ายๆกัน หรือถ้าหาไม่เจอ มันจะ มันจะชอบมาอยู่เหมือนกันนะ นะครับ เออ นะครับ แป๊บหนึ่ง นะครับ มีเหมือนกัน เออแต่ส่วนใหญ่ก็ มันมันมันไม่ค่อยออกมาให้เห็นเท่าไหร่ แต่ว่ามันจะมีอยู่มันเป็นเรื่องของอะไรครับ อย่างเช่นไอ้พวกการผลิตการอะไรเป็นเรื่องธรรมดาสูงต่ำมันก็เขียวแดงว่ากันไป แต่ถ้าเป็นในเรื่องของเรื่องไม่ดีอะ เรื่องอาชญากรรม อย่างเช่น พยากรณ์ออกมาเนี่ยสมมุตินะ พยากรณ์ออกมาเนี่ย ห้าจุดหนึ่ง เนาะผมจะยกตัวอย่าง พยากรณ์ออกมาเนี่ย อ๋ออาชญากรรมอาจจะ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย แต่ตัวเลขออกมาครับ สิบสองจุดศูนย์สอง เนี่ย เวลาที่อาชญากรเนี่ยมันเยอะขึ้นสมมุตินะ มันควรจะเป็นสีเขียวหรือสีแดงครับ นั่นแหละ มันควรที่จะเป็นสีแดงนะ มันไม่ใช่สีเขียว อ่ะหรือ คนที่ไร้บ้านเพิ่มมากขึ้น หรือคนตกงานมากขึ้นอ่ะ สมมุตินะ คนตกงานมากขึ้นอย่างเงี้ย ว่างงานมากขึ้นอย่างเงี้ย แล้วตัวเลขอ่ะมันเยอะกว่าพยากรณ์ มันควรจะเป็นสีเขียวใช่ไหม ใช่ครับ แต่คุณต้องแยกนะว่ามันเป็นเรื่องดีหรือไม่ดี บางคนว่าคนตกงานมันเป็นเรื่องที่มันไม่ดีครับ ไอ้ตัวเลขที่มันเยอะกว่าเนี่ย มันเลยต้องเป็นสีแดงครับ มีพวกนี้น่าจะเกิดใกล้ๆกับ นอนฟงนอนฟาร์มอะไรอย่างเงี้ย นะครับ เดี๋ยวดูซิว่ามีไหม มีพวกเนี้ยนะครับ เออ มันจะมีนะแบบเฮ้ย มันตัวเลขออกมาเยอะกว่าอะไรแบบเนี้ย ให้ให้สังเกตดีๆ มันจะมีข่าวแบบนี้อยู่นะครับ เออ ไอ้พวกขึ้นภาษีขึ้นอะไรเนี่ย เอ่อ ไม่ยังยังยังไม่เคยเห็นนะครับ แต่ว่าที่ท่านผมเคยเห็นข่าวแบบนี้นะครับ ข่าวแบบนี้อยู่ ซึ่งต้องบอกว่าออกมาออกมาเยอะกว่าแต่เป็นตัวสีแดงนะครับ ออกมาเยอะกว่าแต่เป็นตัวสีแดงเงี้ยก็มี แต่ส่วนใหญ่มันก็ยังจะอยู่ในสโคปแบบธรรมดานะครับ ธรรมดาที่ยังอ่านง่ายอยู่นะครับ ยังอ่านง่ายอยู่นะฮะ อ่า น่าจะอ่านง่าย แต่มันจะมีข่าวพวกนั้นนะครับ ข่าวพวกนั้นจริงๆนะครับ อืม แป๊บหนึ่ง ไม่มีเคสตัวอย่าง อ่ะเนี่ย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 อย่างอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย การเปลี่ยนแปลงจำนวนจำนวนผู้เรียกร้อง มันน่าจะไม่ดีนะครับ อย่างเช่นเนี่ย เห็นไหม ออกมาเนี่ย สิบเจ็ดจุดหก นะครับ มันคือตัวเลขพยากรณ์ใช่ไหม อันนี้ไม่ต้องไปสนใจ สนใจแค่ว่ามันออกมาเนี่ย ยี่สิบเก้าจุดศูนย์ มันเยอะกว่าใช่ไหม แต่ทำไมมันเป็นสีแดงอะนะครับ การเปลี่ยนแปลงจำนวนผู้เรียกร้องเนี่ย มันน่าจะไม่ ไม่ดีนะครับ เข้าใจไหมมันน่าจะเป็นข่าวที่ไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นการที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ย มันไม่โอเค เข้าใจ feel ไหมมันจะมีข่าวพวกนี้อยู่แต่ว่ามันจะเป็นข่าวค่อนข้างที่ผมไม่รู้ว่าแรงมากแค่ไหน แต่มันจะมีเคสแบบนี้อยู่อย่าลืมวิเคราะห์ด้วยว่าไอ้ตัวข่าวนั้นน่ะมันเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีนะครับ นี่สิ่งที่ผมอยากจะฝากมาให้กับทุกๆคน นะครับ เออ เนี่ยมาดูต่อเนี่ยมันเยอะกว่าเนี่ยอัตราการว่างงานเนี่ย ถูกต้องไหมอันนี้มันมันพยากรณ์มา สี่จุดเก้า แล้วว่างงานมันดีไหมล่ะ ว่างงานเนี่ยตัวเลขมันดีกว่าก็จริงครับ แต่อะไรครับ แต่การว่างงานเยอะขึ้นเนี่ยมันไม่ดีมันก็เลยต้องเอาเป็นตัวเลขสีแดง เออนะครับเนี่ยหลายคนเพิ่งอ๋อคลิปผมใช่ไหมบางคนเพิ่งเข้าใจคลิปผมเนี่ยผมเชื่ออย่างนั้นนะครับเนี่ยดัชนีรายได้เฉลี่ยสามเดือนต่อปีอ่ะเนี่ยตามน้อยลงก็ต้องอะไรครับสีแดงใช่แต่มันก็จะมีแบบเนี้ยมันก็จะมีการโจรกรรมขึ้นมีแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวแรงขึ้นอย่างเงี้ย เอออัตราเงี้ยมันจะเป็นสีเขียวไม่ได้เพราะฉะนั้นอย่าลืมวิเคราะห์พวกนี้บางคนวิเคราะห์มาเก่งมากแต่ลืมอ่านว่ามันเป็นข่าวดีหรือไม่ดี เอออันเนี้ยอันเนี้ยต้องดูด้วยนะครับเอออันนี้จะช่วยทุกคนได้มากนะครับแล้วเห็นไหมมันจะเป็นพวกเนี้ย มันจะเป็นพวกส่วนใหญ่แล้วเนี่ย มันก็จะมีผลกับพวก เอ่อ ยู เอส ดี กับ จี บี พี สกุลเงินหลักซะส่วนใหญ่ นะครับเนี่ย อันนี้อันนี้แน่นอนอยู่แล้วลบเยอะกว่านะครับเดี๋ยวให้ดูอีกนิดนึงเพื่อเป็น case study นะครับเออนะครับ อันนี้ชัดเจนใช่ไหมส่วนใหญ่เยอะกว่ามันจะต้องอะไรครับเยอะกว่าจะต้องเป็นสีเขียวนี่อันนี้เอออันนี้น้อยเนี่ยนี่น้อยกว่า นะครับมันก็จะมีน้อยกว่าการคาดการณ์แต่เป็นสีเขียวอย่างเงี้ยก็มีนะครับจริงๆแล้วมันต้องมีอ่านเอกสารด้วยนะครับอัตราการว่างงาน นะครับเออแต่มันก็ยังเป็นตัวเลขดีนะครับเออไม่แน่ใจแต่ว่าก็จะเราต้องแยกนะครับเราต้องแยกข่าวด้วยนะครับอันนี้ก็อยากจะให้ทุกคน เอ่อเก็บไว้นะครับเนี่ยตุนการสินค้าลบ อ๋อมันน้อยกว่ามันต้องเป็นสีเขียวอยู่แล้วนะครับเออส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่ให้ไม่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ว่ามันจะมีแบบนี้โผล่มาในและอย่างหนึ่งชอบโผล่มาในข่าวแรงๆด้วยก็เลยฝากเตือนทุกคนไว้ นะครับเออนะครับเนี่ยเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยการจัดเก็บก๊าซธรรมชาติเนี่ยเป็น สี่สิบห้า บี มันเยอะกว่าใช่ไหมมันเป็นสีแดงหรือการเก็บก๊าซธรรมชาติเพิ่มมากขึ้นเนี่ย มันต้องปล่อยออกไปหรือเปล่าการเก็บขึ้นมันอันตรายหรือเปล่าอย่างเงี้ยมันก็เลยต้องเป็นสีแดงเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเออใครมีก็เสริมให้เพื่อนๆด้วยในใต้คอมเมนต์นะครับเพราะว่าผมส่วนใหญ่ไม่ไม่ดูข่าวเลยเช็คอย่างเดียวนะครับเออเช็คอย่างเดียว นะครับเนี่ยอันเนี้ย เออมันน้อยต้องเป็นสีแดงกว่านะครับมันน้อยต้องเป็นสีแดงกว่าอยู่แล้วเนี่ยอันเนี้ยเยอะกว่าอ่ะเยอะกว่ามันเป็นสีเขียวนะครับเออจะยกตัวอย่างมันไม่ค่อยโผล่มาด้วยแต่มันก็จะมีนะครับอย่าหลงกลมันนะครับอย่าหลงกลมันนะ อ่ะน่าจะครบแล้วนะครับก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปคลิปนี้นะครับหวังว่าทุกคนก็จะนำไปปรับใช้นะผมอาจจะเสริมได้ไม่เต็มที่กับคนที่อ่านข่าวโดยเฉพาะแต่ว่าน่าจะช่วยทุกๆคนได้หลายเรื่องอยู่ไม่มากก็น้อย นะครับอ่าวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็ขออนุญาตพูดถึงเรื่องอ่าคลาสนี้เป็น Academy Box Set หน่อยนะครับก็จะสิ้นปีแล้วนะครับเราจะ ทำการขึ้นราคาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นการเทรดยาวของเรานะครับไม่มี indicator ไม่มีแม้กระทั่ง เซต อี เอ็ม เอ ก็ไม่ใช้นะครับแต่ถ้าใครใช้ก็ได้ไม่มีปัญหาเพราะว่าผมสอนอ่านกราฟในคลาสคลาสนี้เลยมากกว่า สิบสอง ชั่วโมง หกพัน เรียบร้อยแล้วปีหน้าจะขึ้นเป็น สามหมื่นห้า ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ไม่ได้บังคับให้ทุกคนต้องมาซื้อนะ แต่ถ้าใครอยากจะเรียนกราฟเปล่าต่อกับผมก็สามารถเจอกันในคลาสนี้ได้นะครับ และที่สำคัญคือถ้าเกิดว่าเรียนคลิปฟรียังไม่ได้ตังค์เนี่ยอย่าเพิ่งมาเรียนคลาสเพราะคลาสมันก็ต้องลึกกว่านะครับ โอเค แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ ไปแล้วครับ